ครับมาดูข้อต่อไปครับข้อ10ครับน้องดูโจทย์เลยครับ ครับมาดูกันเลย เขาบอกว่า ถ้า A เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3ซึ่งค่า determinant ของ A อันนี้คือ determinant นะครับถ้าเขาใช้สัญลักษณ์ absolute determinant ของ A มีค่าเป็น2แล้วค่า determinant ของ adjoint ของ adjoint ของ matrix 2A มีค่าเท่ากับเท่าใดต่อไปนี้ กอไก่2กำลัง8ขอไข่2กำลัง10ขอควาย2กำลัง12และงองู2กำลัง16ก็ต้องมาดูนะครับว่าโจทย์ให้อะไรโจทย์ให้ค่า determinant มา แล้ว โจทย์ให้หา det หรือ determinant ของ adjoint นะครับตรงนี้ พี่จะทำให้ดู2วิธีคือ วิธีแรกคือทำตรงๆโดยที่เราไม่รู้สูตรอะไรเลยนะครับ เป็นการแทนค่า ทำไมต้องทำวิธีตรงๆให้ดูจะได้รู้ว่าถ้าไม่รู้สูตรนี่มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนกว่าจะได้คำตอบมานะครับเราซึ่งจะนำไปสู่วิธีที่2คือ วิธีที่ต้องใช้สูตรนะครับ มาดูกันเลย โจทย์กำหนดให้ adjoint ของ A เป็น2และอยากรู้det ของ A เป็น2และอยากรู้ det ของ adjoint ของ adjoint ของ matrix 2A นะครับ เพราะฉะนั้น พี่ต้องหา matrix 3คูณ3ใช่ไหมครับ3คูณ3ที่มีค่า determinant ของ A เป็น2ใช่ไหมครับ ตรงนี้ทำไง ดี น้องรู้แล้วใช่ไหมครับว่า matrix นี่ถ้าลักษณะ3คูณ3ถ้าตรงนี้มันเป็น0เป็น0เป็น0ก็คือ matrix สามเหลี่ยม บนก็ได้ล่างก็ได้นะครับอันนี้ไม่สำคัญ determinant ของมันจะเกิดจากการเอาเส้นทแยงมุมคูณกันเลย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่อยากให้ได้เป็น2พี่ก็ให้กันนี้เป็น2เป็น1เป็น1ที่เหลือเพื่อการสะดวกการคำนวณพี่ให้เป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่า A คืออะไร A ของพี่คือ matrix 0 0 1 0 2 0และ1 0 0นะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ เงื่อนไขของ A ก็คือ determinant เป็น 2 นะครับ คราวนี้มาดูกันเลย adjoint ของ matrix A คืออะไร เอาเป็น อันนี้มันใช้ A ไปแล้วครับ พี่ขอใช้เป็น matrix M M นะ adjoint ของ matrix M คืออะไร มันคือ matrix ของ cofactor ของ M ใช่ไหมครับ แล้ว transpose นะครับ ถ้าเรามาดูกัน ถ้าน้องจะหา cofactor น้องก็ต้องหา minor เป็นก่อนใช่ไหมครับ cofactor ของ ij คืออะไร cof ละกันของ เดี๋ยวเขียนอย่างนี้งงทำให้ดูเลยดีกว่า E คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ถ้าพี่อยากหา cofactor ของตำแหน่งไหน พี่ต้องปิดตำแหน่งนั้นใช่ไหมครับ ปิดแถวฟึบฟึบ แล้วหา determinant ของที่เหลือคูณกับ-1ยกกำลัง index บวกกัน ใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายคือ cofactor ของ aij นี่ หรือ mij นี่จะมีค่าเท่ากับ -1ยกกำลัง i บวก j คูณกับ minor ij โดย minor ij คืออะไร minor คือการปิดแล้วและหา determinant ของที่เหลือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น โจทย์ ให้เราสังเกต adjoint ของ 2a เพราะฉะนั้นเราต้องหา 2a ออกมาก่อนใช่ไหมครับ อันนี้น้องบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ทำวิธีนี้ พี่อยากจะให้ ถ้าสมมติว่าน้องจำสูตรไม่ได้ น้องก็ต้องหาคำตอบข้อนี้ได้เหมือนกันนะครับ จากนิยามของมัน นี่คือ matrix 2a ของน้อง เพราะนั้นเรามาดูตำแหน่ง cofactor 1 1 ก่อน cofactor 1 1 คืออะไร คือ-1ยกกำลัง1บวก1แล้วปิดตำแหน่ง 1 1 ใช่ไหมครับ อันนี้คือ 1 1 เพราะฉะนั้นพี่ปิดตรงนี้ พี่จะเหลือ matrix ที่ต้องหา determinant ของพี่คืออะไร 4 0 0 0 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ออกมาเป็น 1 คูณกับ0ลบ0ซึ่งก็ออกมาเป็น 0 C 1ต่อมาดู C 1 2 C 1 2 คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นพี่ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ ลบ1กำลัง1บวก2คูณกับ ปิดเหลืออะไร 0 0 2 0 นะครับ ก็มาเป็นลบ1คูณกับ0ลบ0ก็มาเป็น0เหมือนเดิมนะครับ ต่อไป c 1 3มีค่าเท่ากับลบ1กำลัง1บวก3 1 3คือตรงไหน1 3คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นปิดอย่างนี้นะครับ คือเหลือ0 4 2 0ใช่ไหมครับ เอามาเป็น1คูณขึ้นเป็นลบลบ8ใช่ไหมครับ คูณลงเป็นบวก นะครับลบ8นะครับ เรามาดู c 2 1บ้าง c 2 1คืออะไร ก็เป็นลบ1ยกกำลัง2บวก1คือตัวไหน คือตัว0ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องปิดอย่างนี้ แล้วปิดอย่างนี้ เมทริกซ์ที่เหลือก็คือ0 2 0 0นะครับ ออกมาเป็นลบ1คูณกับ0ลบ0ก็ออกมาเป็น0เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปดู c 2 2 c 2 2ออกมาเป็นอะไร c 2 2ของเราก็ออกมาเป็นลบ1ยกกำลัง2บวก2ใช่ไหมครับ2 2คือปิดอะไร อันนี้จะดูยาก ปิดตรงกลาง ปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะน้องก็จะเหลือ0 2 2 0อันนี้เป็นบวกใช่ไหมครับ คูณขึ้นเป็นลบลบ2คูณลงเป็นบวก ออกมาเป็นลบ2นะครับ คราวนี้มาดูตัวต่อไป ต่อไปก็เป็น c 2 3นะครับ แต่พี่ขอคอมกระดาษ เราจะได้ไม่เสียแมทริกซ์ 2A เราไป c 2 3เราก็คือลบ1ยกกำลัง2บวก3คราวนี้ปิดตรงไหน2 3คือตัวนี้ ปิดตรงนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ ก็เหลือ0 0 2 0ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับลบ0ลบ0ก็มาเป็น0ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ต่อไป อะไรอีกดี c 3 1 ลบ1กำลัง3บวก1เมทริกไหน3 1คือเลข2ตรงนี้ใช่ไหมครับปิดก็เหลือ0 2 4 0จัดเลย คูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็นบวก เท่ากับลบ8นะครับ c 3 2ของเราคือลบ1กำลัง3บวก2 3 2คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ปิดนะครับ ปิดนี่แล้วก็ปิดนี่เหลือ0 2 0 0ใช่ไหมครับ ออกมาก็เป็นลบ0ลบ0เหมือนเดิมก็ออกมาเป็น0แล้วตัวสุดท้ายคือ c 3 3ก็มีค่ากับลบ1ยกกำลัง3บวก3เมทริกตัวนี้0 0 4 0โทษทีครับ0 0 0 4ออกมาเป็นบวก0ลบ0เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นน้องได้มาแล้วคือ c 1 1 c 1 2 c 1 3 c 2 1 c 2 2 c 2 3 c 3 1 c 3 2 c 3 3ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องก็มาเขียนไป น้องก็จะได้ว่า adjoint ของ matrix 2A ก็คือ matrix ของตำแหน่งพวกนี้แหละแล้วค่อยใส่ transpose ทีหลัง นะครับ33เป็น0 32เป็น0 31เป็นลบ8 23เป็น0ลบ2 0ลบ8 0 0ลบ2 0ลบ8 0 0ใช่ไหมครับ ตรงนี้ คราวนี้มาดูต่อ เพราะนั้นพอพี่ใส่ transpose พี่ก็ได้ว่า adjoint ของ matrix 2A คืออะไร มันก็จะออกมาเป็นตัวเดิมใช่ไหมครับ เอาแถวนี้มา แถวนี้มา นี่เป็นลบ8นะครับ เป็นอย่างนี้ แต่โจทย์สนใจอะไรตอนนี้ โจทย์ยังต้องมี adjoint ซ้อนอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ทำต่อ ต่อไปต้องหา adjoint ของ 2A นะครับ ก็มองตัวนี้ให้เป็นก้อนหนึ่ง แล้วก็หา adjoint ตามธรรมดาปกตินะครับ adjoint คืออะไรก็คือ matrix ของ cofactor transpose เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องหาอะไรอีกเหมือนเดิม ต้องหา cofactor แต่ละตัวใช่ไหมครับ ก็หากันเลย เปลี่ยนสีบ้าง C11 ของพี่คือ ลบ1ยกกำลัง1บวก1ใช่ไหมครับ คูณกับเมทริกซ์อะไรคราวนี้ปิดอะไร ปิดอันนี้เหลือลบ2 0 0 0ออกมาก็เป็นบวกของ0ลบ0ก็เป็น0ใช่ไหมครับตรงนี้ ต่อไป c 1 2คือลบ1กำลัง1บวก2 1 2คือตรงนี้ปิดต่อนะครับ0 0ลบ8 0ออกมาเป็นอะไรอันนี้ก็ออกมาเป็นลบของ0ลบ0ก็ออกมาเป็น0นะครับ ต่อไป c 1 3บ้าง c 1 3คืออะไร ปิดแถว1ปิดคอลัมน์ที่3ก็เหลือ0ลบ2ลบ8 0นะครับ0ลบ2ลบ8 0ออกมาเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้คูณลงก็เป็นบวก นะครับตรงนี้ คราวนี้มาดูต่อไป c 2 1ใช่ไหมครับ ก็กับลบ1ยกกำลัง2บวก1คูณกับ2 1คือตรงไหน2 1คือตัวนี้ก็ปิดนะครับ เหลือ0ลบ8 0 0ก็เท่ากับลบของ0ลบ0ก็ออกมาเป็น0ใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูต่อ c 2 1แล้วก็หา c 2 2ต่อ c 2 2คืออะไร ก็เป็นลบ1กำลัง2บวก2ใช่ไหมครับคราวนี้ปิดตัวตรงกลางฟึบฟึบก็เหลือ0ลบ8ลบ8 0ก็เป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็นบวก ก็เท่ากับลบ64ใช่ไหมครับตรงนี้ ต่อ c 2 3ก็คือลบ1กำลัง2บวก3นะครับตรงนี้ คูณกับอะไร2 3ก็ปิด ใช่ไหมครับ คือตัวนี้ปิดปิดเหลือ0 0ลบ8 0เท่ากับ อะไร เท่ากับลบของ0ลบ0ออกมาเป็น0ใช่ไหมครับตรงนี้ คราวนี้ดูต่อ c 3 1เท่ากับลบ1กำลัง3บวก1ของเมทริกซ์อะไร ปิดปิด0ลบ8ลบ2 0ก็เท่ากับ บวกคูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็นบวก ก็ลบ16 c 3 2คือลบ1กำลัง3บวก2ใช่ไหมครับ ก็เหลือ0ลบ8 0 0ออกมาเป็นลบ0ลบ0ก็ออกมาเป็น0ใช่ไหมครับ ต่อไป c 3 3ตัวสุดท้ายก็คือลบ1กำลัง3บวก3ที่เหลือก็เป็น0 0 0ลบ2ก็ออกมาเป็นบวก0ลบ0ก็ออกมาเป็น0ใช่ไหมครับ เพราะได้ index ทุกตัวแล้วของ adjoint ของ adjoint ของ matrix 2A c 1เป็น0 1 2 0อะไรไปเรื่อยๆนะครับได้ index ทั้งหมด9ตัวแล้ว เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ว่าอะไร น้องก็จะได้ว่า matrix ของ adjoint ของ 2A นี่ ก็คือตัวนี้แล้วไป transpose ใช่ไหมครับ มี0 0ลบ16 0ลบ64 0ใช่ไหมครับตรงนี้ และอันสุดท้ายคืออะไร อันสุดท้ายก็คือ0ลบ16 16 0 0ใช่ไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้น transpose ออกมาก็เป็นตัวเดิม นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราก็หา matrix เราก็หาค่า determinant ของมันได้แล้วใช่ไหมครับ ค่า determinant ของมันคืออะไร ก็เอาเส้นทแยงมุมมาคูณกันใช่ไหมครับ ก็เป็น อันนี้คูณกัน ลบเอาออก ลบก็ cancel กันหมดนะครับ ก็เหลือแค่นี้ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือ2กำลัง4คูณกับ2กำลัง6อันนี้เป็น2กำลัง6นะครับ ถูกแล้ว2กำลัง4คูณกับ2กำลัง8แล้วก็2กำลัง4ใช่ไหมครับ ตรงนี้ สุดท้ายน้องก็จะได้ออกมาเป็น2กำลัง16ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ขอโทษทีตรงนี้พี่ทำผิด ขอโทษอย่างแรง ตรงนี้ c 2 2ต้องเป็นลบ4เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นลบ4นะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วย ไม่มีอะไรครับ ก็แก้กลับไปเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ผิด ตรงนี้ของพี่ก็ต้องออกมาเป็นลบ4ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ดูต่อนะครับ ถ้านี้เป็นลบ4ลบ2ทุกตัวพี่ก็แทนไปเป็นลบ4แต่นี้ก็ยังเป็น0เหมือนเดิม ลบ4อันนี้ของพี่ นะครับ อันนี้ออกมาก็เลยเป็น32ลบ32นะครับ -2มีตรงไหนอีก ก็มีตรงนี้นะครับที่สำคัญ-4ตอนนี้ก็-32นะครับ พาราเมทริกที่พี่ได้ตามจริงตรงนี้ต้องเป็น-32 32 32นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ32ใช่ไหมครับ2กำลัง5คูณ2กำลัง8คูณ2กำลัง6โทษที2กำลัง5คูณ2กำลัง6คูณ2กำลัง5สุดท้ายก็มาก็เป็น2กำลัง16นะครับ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ สังเกตไหมครับวิธีทำนี้นี่มีโอกาสคิดผิดเยอะด้วย ถ้าเหมือนกับเพราะว่ามันเสียเวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเลย แนะนำวิธีที่2ให้ดูนะครับ สำหรับวิธีที่2เราจะใช้เอกลักษณ์ นะครับ น้องจำได้ไหมว่ามันมีสูตรหนึ่งคือ a inverse นี่มีค่าเท่ากับ1ส่วน det a คูณกับ adjoint ของ a ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่า adjoint ของ a คืออะไร adjoint ของ a จะมีค่าเท่ากับ det a คูณกับ a inverse ใช่ไหมครับ เพราะถ้าโจทย์สนใจ adjoint ของ 2a adjoint ของ 2a ก็คือ det ของ 2a คูณกับ 2a ทั้งหมด inverse ใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไร2 det ของ 2a มันมีกำลัง3อยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ออกมาเป็น2กำลัง3จริงไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเมทริกซ์3คูณ3เหลือ det a 1ส่วน2ก็เป็น นี้นะครับ แล้วก็เหลือ a กำลังลบ1น้องก็ได้ว่า2กำลัง2 det a เป็น2 a ลบ1น้องก็ได้ออกมาเป็น8 a กำลังลบ1นี่คือ adjoint ของ 2a เพราะฉะนั้นถ้าใส่ adjoint ของ 2a ไปอีกครั้ง มันก็คืออะไร มันก็คือ adjoint ของ 8a กำลังลบ1ใช่ไหมครับ ตรงนี้ น้องก็จะออกได้เป็นอะไร det ของ 8a กำลังลบ1คูณกับ 8a กำลังลบ1ทั้งหมดกำลังลบ1นะครับ ตรงนี้ได้ออกมาเป็นอะไร ก็จะได้ออกมาเป็น เขียนใหม่ 8a กำลังลบ1คูณกับ 8a ลบ1ทั้งหมดกำลังลบ1นะครับ ก็ได้ออกมาเป็น อันนี้ดึงออกมากำลัง3เป็น8กำลัง3นะครับ เดตของ a กำลังลบ1ก็คือ1ส่วนเดตของ a นะครับ ก็คือ1ส่วน2นะครับ นี่งงไหมตรงนี้ แล้วก็คูณกับลบ1ไปเป็น1ส่วน8 a นะครับ อันนี้2กำลัง3เป็น2กำลัง9ใช่ไหมครับ คูณกับ1ส่วน2คูณกับ1ส่วน8 a ซึ่งมีค่าเท่ากับ1ส่วน16 2กำลัง4ก็มาเป็น2กำลัง5 a ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นได้แล้วว่า adjoint ของ adjoint ของ 2a มีค่าเท่ากับ2กำลัง 5a เพราะฉะนั้นถ้าใส่ absolute คือหา determinant ก็ออกมาใช่ไหมครับ ค่าคงที่ต้องยกกำลัง3เป็น2กำลัง15 det ของ a ซึ่ง det ของ a มีค่าเป็น2คำตอบสุดท้ายก็ตอบมาเป็น2กำลัง16นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ10ก็จะตอบ2กำลัง16นะครับ ซึ่งตรงกับข้ององูครับ